นวันไหนก็วิ่งตื่นมาก็วิ่งบอกเธอไม่ต้องโทรจิก Ready in five minutes ไม่ต้องปกปิดเพราะมี skin วิบวับ
เปลี่ยนการทำความสะอาดบ้านที่ยุ่งยากให้เป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วสัมผัสกับคอมโปรหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะทำความสะอาดได้นานถึง เก้าสิบ นาที ให้บ้านเนี้ยบทุกซอกมุม ไม่ว่าจะดูดปาดกวาด เช็ดถูก็จบในเครื่องเดียว พร้อมรับประกันนาน สาม เดือนช็อปมาเนียจัดโปรให้พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า ศูนย์ หรือ add ไลน์ แอทช็อปมาเนียค่าจัดส่งและประกันสินค้า หนึ่ง ร้อยบาท
Met one oh seven F M.
สะดวก ซื้อสนุกช็อปที่ช็อปมาเนีย
For life and music. Number one international hit music station.
รายการนี้จัดมาให้เพื่อคุณ เลือกมาเลยว่าอยากฟังเพลงโปรดของศิลปินคนไหน แล้วส่งมาที่ ไลน์ at met one oh seven ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สามทุ่มถึงสี่ทุ่ม และทุกเสาร์บ่ายสามถึงหนึ่งทุ่ม รอฟังเพลงที่คุณเลือกได้เองกับมือ ที่ Met one oh seven for Life and Music คุณคือสายไหน
สายมูค่ะ สายเที่ยวค่ะ สายบุญค่ะ
สายถ่ายรูปครับ
ไม่ว่าจะสายไหนก็ไปได้
เม็ดมูเต on Tour สาม เที่ยวเมืองมรดกโลกและมนต์นางพญา
เม็ด one oh seven ชวนคุณร่วมทริปมูเตลู on tour ที่พิษณุโลก สุโขทัยไหว้พระเสริมบารมี ไม่ว่าจะเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนางพญา
Met one oh seven F M.
วัดราชบูรณะ หรือวัดจันทร์ตะวันตก พร้อมเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
For life and music.
สองถึงสาม พฤศจิกายนนี้ เต็ม อิ่มสอง
Number one international hit music station.
วัน หนึ่ง คืนรับจำนวนจำกัดเพียง สามสิบสี่ ท่าน ในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน พิเศษ จองวันนี้ในราคา Early Bird เพียง หกพันห้าร้อย บาท ถึง สามสิบ กันยายนนี้ สอบถามเพิ่มเติมที่ ไลน์ at met one oh seven หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สอง หนึ่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ met one oh seven dot f m
ผิวหน้าขาดน้ำ
จาก Skin Whip
เหี่ยวไปก่อนวัย มองตรงไหนก็ไม่เปล่งประกาย
จาก Skin Whip Skin Whip แลดูผิวเปล่งประกาย ผลิตภัณฑ์เติมเต็มผิวรูปแบบฉีด อิ่มน้ำ ฉ่ำลึก ชุ่มชื้นนานหลังฉีดถึงเดือนที่ เก้า
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้ให้ใช้โดยผู้
Met one oh seven F M.
ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเท่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละ บุคคลบริษัทแอบบี้ฟาร์มาซูติคอลประเทศไทยจำกัด
For life and music.
โทร ศูนย์ สอง สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด
Number one international hit music station.
Met one oh seven for life and music.
Met Shining Vibe.
สนับสนุนโดย ใหม่ Skin Whip เติมเต็มผิวในรูปแบบฉีด และดูผิวเปล่งประกาย อิ่มน้ำ ฉ่ำลึก หลังฉีดถึงเดือนที่ เก้า
Met in Focus.
สวัสดีเมสเตอร์นะคะ ทักทายเมสเตอร์ที่ชมอยู่นะคะ ใน part ของออนไลน์ด้วยเช่นกันทาง Facebook ของ Met หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ วันนี้ In Focus กลับมาอีกแล้วค่ะ ทุกๆวันจันทร์เราจะมาคุยเรื่องความสวยความงามกันนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Biostimulator นั่นเองนะคะ เราจะมาพูดคุยในหัวข้อรู้ทุกเรื่องของ Biostimulator นะคะ และแน่นอนจะเป็นใครไปไม่ได้เลยที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ เราอยู่กับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญค่ะ วันนี้นายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง แล้วก็เจ้าของรัศภูมิคลินิกด้วย ดังนั้นแล้วใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้เลยได้ทาง Facebook Live สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอวัน
สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ
สบายดีนะฮะ สบายดีฮะไม่เจอกันนานเลยฮะ
ไม่เจอกันแบบว่าเป็นหลักอาทิตย์อาทิตย์เนาะคุณหมอเนาะ
อุ๊ยเป็นเดือนมั้งเนี่ย
นะใช่ไหมหลายอยู่
ใช่ฮะแล้วล่าสุดก็เหมือนคุณคุณคาร่าไม่ลาหรือไงด้วย
ใช่ใช่พอดีเลยเราก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะ
ครับผม
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ biostimulator ซึ่งเราอะช่วงนี้จะได้ยินคำศัพท์คำนี้เยอะมาก แล้ว
คือคนกำลังฮิตกันเลยฮะฮิตฮิตทั้งหมอฮิตทั้งคนไข้
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
<laughs> Biostimulator ใช่ครับ ก็คือ
biostimulator จริงๆมันคืออะไรคะคุณหมอ
มันก็คือถ้าแปลเลยก็คือแปลว่าตัวฉีดไปกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนขึ้น ให้ผิวเราสร้างคอลลาเจนขึ้น
อ่า
นั่นคือหลักการตัว Biostimulators นะฮะ
ค่ะ คุณหมอคะ แล้วทำไม ทำไมมันถึงมันเพิ่งมาแบบมันเป็นที่พูดถึงเยอะมากในช่วงนี้อะคะคุณหมอจริงๆมันมีมานานยังคะ
เพราะว่า มีจริงๆแล้วถ้าเป็นมีสองยี่ห้ออันเนี้ยมามีประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ก็คือตัวสารที่ชื่อว่าแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์กับอีกสารตัวหนึ่งคือเขาเรียกว่า พี แอล แอล เอ Polylactic Acid อันนี้มีประมาณยี่สิบสาม
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ปีมาแล้วครับสองตัวเนี้ยยี่สิบกว่าปีโดยประมาณที่อเมริกานะครับ แต่ว่ามันเริ่มมีการใช้มากขึ้นมีการปรับปรุงเพราะบางตอนช่วงออกมาช่วงแรกก็จะมีผลข้างเคียงกันทั้งวิธีการฉีดทั้งตัวเอ่อ
ค่ะ
products ที่กรรมวิธีในการผลิตเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสูตรรวมทั้งเปลี่ยนแปลงวิธีการฉีดปรับมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ว่าอุ๊ยได้ผลดีมากพร้อมกับลดเรื่องของ side effect ไปได้เยอะดังนั้นก็มีการแพร่กระจายขยายไปทั่วโลกเข้าสู่ยุโรปเข้าสู่เอเชียจนตอนนี้ก็คือหนักมากหมายความว่า คู่แข่งเยอะมีหลากหลากหลายสารเต็มไปหมดเลยทั่วโลกตอนนี้นะแล้วก็เมืองไทยตอนนี้มี
ใช่ไหมคะ
biostimulator เข้ามาในไทยน่าจะเป็นหลักสิบ โดยประมาณนะครับหลักสิบอย่างหลักหลักสิบยี่ห้อแล้วครับ
แล้วแล้วแต่ละอันเนี่ยที่คุณหมอบอกว่าเข้ามาในไทยในไทยเนี่ยเอ่อสิบยี่ห้อเนี่ยมันมีแตกต่างกันไหมคะคุณหมอหรือว่ามัน
แต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างขอแยกเป็นสองกลุ่มเพื่อให้สำหรับประชาชนทั่วไปฟังแล้วเข้าใจนะครับ
ค่ะ
คือ เอ่อแยกเป็นสามดีกว่า โอ้ยจริงๆเมียเอาเงี้ยเอาสองกลุ่มหลักก่อนเอาสองกลุ่มหลักเพราะเดี๋ยวพอพอนึกแบบอุ้ยมีอีกมีอีกเต็มเลยเอาสองกลุ่มหลักก่อน
<laughs> เอาเมนๆก่อนโอเค ค่ะ
เอ่อกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากระตุ้นให้เกิดการอักเสบ
อืม
นะฮะหมายความว่าฉีดไปที่ผิวเรา
ค่ะ
มันเป็นนำให้ไป induce ให้เกิดการอักเสบกระบวนการอักเสบขึ้นที่ผิวแต่เป็นการอักเสบแบบระดับไมโครนะฮะ
อ่า
การอักเสบตรงนี้มันจะไปนำพาเอาเซลล์ที่ชื่อว่า fibroblast cell เข้ามา fibroblast เนี่ยเป็นเซลล์ที่ช่วยเรื่องของการกระตุ้นเอ่อเป็นเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนนั่นเองนะครับเป็นเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนนั่นเองดังนั้นพอพอเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือทำให้เกิดคอลลาเจนเราเราเรามากยิ่งขึ้นอันนี้คือหลักการของ
ค่ะ
biostimulator นะฮะ
อ่า
ดังนั้นเนี่ย คือกลุ่มนี้คือกลุ่มกระตุ้นให้เกิดการอักเสบคราวนี้เนี่ยสารที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ขึ้นต้นด้วยตัว P ทั้งหมด
ตัว P
ยกตัวอย่าง เช่น พี แอล แอล เอ คือ polylactic acid
ค่ะ
พี ดี แอล แอล เอ คือ poly-D L lactic acid พี ซี แอล คือ polycaprolactone อันนี้คืออยู่ในกลุ่มนี้
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสร้างเป็นโครงตะข่ายฉีดไปแล้วเกิดโครงตะข่ายที่ผิวเราพอเกิดโครงตะข่ายแล้วเซลล์ที่ไฟโบบลาสต์เซลล์สร้างคอลลาเจนก็จะมาเกาะยึดอยู่ที่ตรงโครงตะข่ายเหมือนกับเป็น scaffold ให้ตัวเซลล์เรามายึดอยู่พอเกิดเป็น เกิดพอเซลล์เรามายึดปุ๊บเซลล์พวกนี้ก็ไปสร้างคอลลาเจนขึ้นตามโครงตะข่ายพวกนี้
อ่า
อันนี้คืออีกกลุ่มหนึ่งสารในกลุ่มนี้คือสารแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์นะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นมีสองกลุ่มหลักๆคราวนี้เอากลุ่มอื่นๆด้วยแล้วกันกลุ่มอื่นก็คืออย่างเช่นสารที่ชื่อ
ค่ะ
เอช เอ อย่างที่เรารู้อยู่แล้วรู้จักอยู่แล้วคือ Hyaluronic Acid ก็พบว่ากระตุ้นคอลลาเจนด้วยแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่อีกอันนึงก็คือเขาใช้ฉีดตัว
ค่ะ
สายคอลลาเจนหนึ่งสายไปเหนี่ยวนำให้ร่างกายเกิดคอลลาเจนปกติคอลลาเจนต้องประกอบด้วยสามสาย
ค่ะ
ในหนึ่งหนึ่งเส้นใยต้องมีคอลลาเจนสามสายมาพันกันคราวนี้เขาฉีดเอาสายสายเดียวเข้าไปแล้วไปเหนี่ยวนำอีกให้ร่างกายเราสร้างสองสายเข้ามาพันกัน
อ่า
ให้เกิดการสร้างคอลลาเจนขึ้นอันนี้ก็เป็นกลุ่มอื่นๆแล้วกันจะได้จะได้ไม่งงมันจะมี
อ่า แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะทราบได้ยังไงคะคุณหมอว่าเราอ่ะควรจะไปในประเภทไหนอะคะคุณหมอ
จริงๆทั้งหมดเลยมันเป็นคู่แข่งกันจริงๆสามารถจะทดแทนกันได้หรือฉีดร่วมกันได้คราวนี้เนี่ยหน้าบางคนอาจจะเหมาะ
อ๋อ
กับอีกอย่างหนึ่งมากกว่านะอันนี้คือรายละเอียดปลีกย่อยแต่จริงๆแล้วทุกคนได้หมดเพียงแต่ว่าหน้าบางคนอาจจะเหมาะกับบางอย่างมากกว่าและบางคนปัญหาแต่ละจุดอย่างเช่นยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
P เอ่อยี่ห้อจะพูดเป็นยี่ห้อได้ไหมหรือว่าพูดไม่ได้เลย
ไม่แน่ใจ <laughs> ค่ะ
นี่พูดพูดเป็นชื่อสารแล้วกัน คือเอ่อถ้ายี่ห้อขึ้นด้วยตัว S นะฮะสารคือ
อ่าโอเค
แอล แอล เอ
ค่ะ
สาร แอล แอล เอ เนี่ยมันไปกระตุ้นคอลลาเจนแต่ว่าเนื่องจากว่าสารตัวเนี้ยถ้าเราฉีดในบางบริเวณอาจจะก่อให้เกิดเป็นก้อนเป็นเม็ดได้ในระยะยาว
อ๋อมัน
โดยเฉพาะบริเวณที่มีการเคลื่อนไหว ดังนั้นห้ามฉีดรอบปากห้ามฉีดใต้ตา
ค่ะ อ๋อเหรออันนี้ไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเป็น อ่าดังนั้นถ้าเกิดเป็นรอบรอบปากรอบตาอาจจะต้องใช้ตัวอื่นพิจารณาตัวอื่นมามาแทนอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อย
อ๋อ
ดังนั้นต้อง คนไข้ต้องให้แพทย์วิเคราะห์ให้อะถึงความเหมาะสมว่าอะไรเหมาะสมอย่างเงี้ยครับหรือบางคนถ้าบางคนเองเขาแบบ fix idea เลยเขาไม่เขาไม่กล้าฉีดไอ้ตัวที่ไปกระตุ้นเกิดการอักเสบ
ค่ะ
จะไปเลือกตัวที่ไม่ก่อให้เกิดการอักเสบเช่นขึ้นต้นด้วยตัว R ที่เป็นแคลเซียม
ค่ะ อา
หรือไปกลุ่มที่เป็น เอช เอ เลย กลุ่มที่ เอช เอ ก็มีเป็น Pure เอช เอ ที่กระตุ้นคอลลาเจน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างที่เมื่อสักครู่เปิดแผ่นโฆษณาเมื่อสักครู่อันนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้น
อาคุณ
ขึ้นด้วยตัวตัวตัว R
อาๆ
R ตัว R
อาดี
หรือเป็นกลุ่มที่อีกอันนึงเลยก็คือเป็นเอ่อขึ้นด้วยตัว P อันนี้เป็นยี่ห้อที่ดังมากในยุโรปแล้วก็กำลังจะเข้าไทยเดือนหน้า
อา
ตัวใหม่ๆกำลังจะมาอีกเยอะเลยนี่ก็เป็นกลุ่มที่เป็น
ค่ะ
เอช เอ กระตุ้นคอลลาเจนก็จะไม่ก่อให้เกิดการอักเสบก็จะค่อนข้าง safe มากไอ้กลุ่มนี้เนี่ยฮะ
อ๋อแล้วถ้าสมมุติลูกค้าเดินมาว่าคุณหมอคะเนี่ย ไปศึกษามาแล้วอยากจะเอาตัว S มากเลยแต่คุณหมอวิเคราะห์ดูแล้วว่า จริงๆแล้วมันไม่เหมาะกับตัว S อย่างเงี้ยคุณหมอก็จะมีการวิเคราะห์แล้วก็แนะนำอาจจะว่าลองตัวนี้ไหมหรือว่ายังไงเอ่ยคุณหมอ
อ่า โอเค จริงๆตัว S เหมาะได้กับทุกคนเพียงแต่เราจะฉีดมาบางบริเวณไม่ได้อย่างที่บอก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคนเขา concern อย่างเช่น concern บริเวณรอบตาเราบอกตัว S มาฉีดใต้ตาไม่ได้โอเคคนไข้เข้าใจก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่น
ค่ะ อา
เราต้องเราต้องคุยก่อนคือไม่ใช่ว่าคนไข้แบบว่าระบุมาโอเคระบุมาเราเข้าใจระดับหนึ่งเราต้องมานั่งคุยกันก่อนก่อนที่จะทำการรักษาให้คนไข้ครับ
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วปัญหาของเขาเนี่ย ปัญหาอะไรเป็นหลักปัญหาอะไรที่เขา concern และรูปหน้าเขาเป็นแบบไหนหรืออย่างบางคนเนี่ยแก้มตอบมากๆสมมตินะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
in case ว่าแก้มมากๆแล้วอยากจะเติมเต็มแบบว่าให้แก้มตอบขึ้นดีขึ้นระดับหนึ่งโดยที่ไม่ใช้ฟิลเลอร์
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขาสมมติถ้าเกิดระบุตัว S มาอาจจะช่วยระดับหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งตัวขึ้นด้วยตัว R อันนี้
ค่ะ
อาจจะช่วยเรื่องกระตุ้นแก้แก้มตอบได้ดีกว่าแล้วคนไข้อาจจะโอเคเราอธิบายฟังเข้าใจคนไข้อาจจะเปลี่ยนไปเป็นตัว R แทนเป็นต้น
แล้วเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเขาเล่าว่าคนอาจจะเริ่มฉีดเหมือนฟิลเลอร์น้อยลงแต่เป็นแบบไปทางเอ่อ biostimulator ค่อนข้างเยอะทีนี้เขาอยากรู้ว่าเราต้องต้องฉีดบ่อยขนาดไหนอะคะคุณหมอสำหรับตัวนี้
คือในกลุ่ม Bio biostimulators เนี่ยโดยทั่วไปอ่ะในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของเราอ่ะ เนื่องจากการฉีดไปหนึ่งครั้งก็กระตุ้นในระดับหนึ่งแต่เนื่องจากว่าคอลลาเจนเรานึกภาพสิเรา loss ไปตั้งแต่อายุยี่สิบ
ค่ะ
ผ่านไปถึงอายุสามสิบเนี่ยหายไปแล้วสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยการฉีดหนึ่งครั้งกระตุ้นระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะได้ผลดีแนะนำว่ามาตรฐานเลยคือฉีดสามรอบแต่ละรอบห่างกันประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งโดยประมาณ
อืม อืมก็คือปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะฉีดต้นปีกลางปีท้ายปีอย่างนี้ถูกไหมคะคุณหมอ
อ่ะไม่ใช่
เออ
ฉีดติดห่างกันประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งก็คือ
อ๋อ
ฉีดเดือนนี้ปุ๊บเดือนหน้าฉีดอีกหนึ่งติดติดต่อกันสามครั้ง
อ๋อแล้วก็จะอยู่ได้นาน
หลังหลังจากนั้น หลังจากนั้นจริงๆอยู่ได้นานเป็นเกินปีแต่ว่าเขาแนะนำว่าตามตามโปรโตคอลนะครับก็คือว่าอาจจะครบสามครั้งก็คือหลังจากนั้นหนึ่งปีเราประเมินอีกครั้งหนึ่งถ้าประเมินดูแล้วมีปัญหาที่จำเป็นต้องฉีดแล้วก็ฉีดอีกแค่ครั้งเดียวเป็นต้น
ค่ะ อ่า
แต่ต้องฉีดสามรอบแล้ว
คุณหมอ คุณหมอคะเอ่อมีคำถามถามมานะคะ
ครับ
บอกว่าถ้ามีปัญหา หน้าแห้งรูขุมขนใหญ่ใต้ตาลึกเอ้ยเราพูดชื่อแบรนด์ได้ไหมอ่ะมันเป็นคำถามจากคนฟังอ่ะ
<laughs> ได้ไหมไม่รู้
หรือว่าขึ้นลองขึ้นลองขึ้นเท็กซ์มาดิได้ไหมอ่ะเขาถามว่าเอ่อเหมาะกับยี่ห้อใดมากกว่ากัน มันมีสองยี่ห้อนะคะ เอส เค ตัวหนึ่งแล้วก็ แอล อี อีกตัวหนึ่ง
เอส เค เหรอ เอส ซี ไหม
เอส เค
S
S
S C กับ อาร์ อี มั้งฮะ
มาเออเขาบอกว่าแบบสกิน
อ๋ออ๋อ Skin แล้วก็ตัว
ค่ะ
Skin แล้วก็ตัว
เลน
ฮะ
เลน
<laughs> กำลังเดากำลังเดายี่ห้อกันอยู่
เอ่อเอ่อ แอล อี เอ็น ค่ะ
อ๋อเลนิสนะโอเค
เออใช่
เอาเลนิสกับอะไรนะไก่กันหนึ่งคือ
ถ้า สกินค่ะอีกอันหนึ่งสกินถ้ามีปัญ
สกินแล้วก็
ปัญหาหน้าแห้งรูขุมขนใหญ่ใต้ตาลึกเหมาะกับอันไหนมากกว่าคะคุณหมอ
เอ่อจริงๆสองตัวอยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่าคนละกลุ่มกันจริงๆทั้งคู่เป็นกระตุ้นคอลลาเจนเหมือนกันแต่ว่าตัว
อ๋อ
Skin แล้วก็ตัว V เนี่ย Skin V เนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นตรงผิวชั้น
ค่ะ
dermis เขาเรียกว่าเป็น skin booster
อ่า
อย่างที่คนไข้กังวลบอกว่ารูขุมขนกว้างอะไรพวกนี้ใช้ skin booster ได้ก็คือตัว Skin Skin ตัวเนี้ยได้
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งคือตัวเลนเลนเนี่ยมันจะเป็น biostimulator คือฉีดชั้นลึกกว่า
อ๋อไม่เหมือนกัน
จริงๆแล้วคนละ category จะฉีดชั้นลึกกว่าคือกระตุ้นคอลลาเจนจะหวังผลคือ
ค่ะ
lifting แล้วก็อาจจะได้ volume นิดๆอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถามว่าใต้ตาฉีดอะไรดีใต้ตาเนี่ย จริงๆ Skin เนี่ยฉีดได้เหมือนกันแต่ว่าตัวเนี่ยฉีดไม่ได้เป็นตัวห้ามฉีดใต้ตา
ค่ะ อ๋อเห็นไหม
ต้องใช้ตัวต้องใช้ตัวที่เป็นน้องเขาเขาจะมีรุ่นน้องออกมาคือยี่ห้อเออมันเป็นบริษัทเดียวกันแต่เขาออกมาเป็นรุ่นหนึ่งคือรุ่นตัวตัวเจฮะ
อ่าโอเค
จู จู
ดังนั้นแล้วมันต้องมันต้องไปศึกษาจริงๆเนาะคุณหมอแบบตัวไหนเหมาะกับปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นคุณหมอคะคาร่าอยากทราบว่าถ้าเวลามันผ่านไปปีหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือเอ่อมันก็จะสลายไปหมดแปลว่าเราก็ต้องมาเริ่มเริ่มต้นฉีดกันใหม่ค่อยๆเป็นการ maintain ใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ฉีดตัวนั้นได้ อ่า คือหลักการอย่างเงี้ยลองนึกภาพเหมือนกับว่าพอเราฉีดเข้าไปตัวมันอะค่อยๆสลายไปแต่คอลลาเจนเรายังสร้างมากขึ้นอยู่จากการที่เขาสลายเข้าใจไหมหมายความว่าสมมติว่าผ่านไปหกเดือนมีการศึกษานะฮะสารพวกนี้พอเราสารผ่านหกเดือนเนี่ยสารพวกนี้แทบไม่เหลือที่ผิวเราแล้วเหลือเหลือน้อยมาก
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่คอลลาเจนมันเยอะกว่าเมื่อหกเดือนที่แล้วมาก
อ๋อ
เพราะมันไปกระตุ้นคอลลาเจนและคอลลาเจนตรงนี้ยังมี process ในการกระตุ้นต่ออยู่เพราะเซลล์มันเกิดจากตัวเซลล์ไฟโบรบลาสต์ที่เข้ามาแล้วกระตุ้นคอลลาเจนดังนั้นพอผ่านไปปีหนึ่งแน่นอนสารพวกนี้อาจจะอาจจะหมดหรืออาจจะเหลือก็น้อยมากๆแต่คอลลาเจนยังดีอยู่แต่ว่าเมื่อเทียบกับหกเดือนเป็นไปได้ว่าผ่านไป
ค่ะ
ผ่านไปปีหนึ่งอ่ะคอลลาเจนมันจะต้องลดลงกว่าตอนที่หกเดือนตอนที่กำลังฟูเต็มๆเลย
อื
อาจจะลดลงไประดับหนึ่ง
มค่ะ
ดังนั้น result ของเขายังดีอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเริ่ม drop ถึงตรงเนี้ยเราก็ต้องอย่างที่บอกคือให้คุณหมอประเมินแล้วก็โอ๊ยดูแล้วปัญหาคนไข้มีเริ่มมีตรงนี้แล้วโอเคเราก็ฉีดกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อืมแล้วอย่าง
ต่อไปก็คือเหมือนกับ maintain ไว้
แล้วอย่างนี้เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีมี benefit ของมันต่างกันไปทีนี้เนี่ยมันจะมีวิธีการฉีดเป็นยังไงบ้างคะเรื่องของเทคนิคการฉีด
ปกติที่ในการฉีดแต่ละตัวอาจจะฉีดมีความแตกต่าง อย่างเช่นพวกกลุ่มเอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าแยกอีกก็คือเป็น biostimulator กับ skin booster นะ
ค่ะใช่
ถ้ากลุ่ม skin booster เนี่ยเราใช้เป็นเข็มคมจิ้มโดยส่วนใหญ่นะฮะเข็มคมจิ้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 มเลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น biostimulator ปัจจุบันนิยมฉีดก็คือใช้เป็นเข็มทู่ฮะฉีดเซาะที่ใต้ชั้นผิวหนังเข็มทู่แล้วก็ปล่อยตัวยาแบบต้องปล่อยแบบละเอียดเลยนะฮะคือต้องต้องไม่ให้ฉีดเป็นก้อนนะฮะ
อ๋อ
ให้มันตัวยาเนี่ยสม่ำเสมอกระจายทั่วๆให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทั่วๆโดยไม่ก่อให้เกิดก้อนนะครับ
อืมนะคะก็ก็ก็น่าสนใจก็เป็นเทคนิคที่แบบแตกต่างกันไปคุณหมอคะเราสามารถเริ่ม biostimulator เนี่ยได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผิวผิวหน้าเราอ่ะคอลลาเจนเต็มที่เลยดีที่สุดคือประมาณยี่สิบถึงยี่สิบต้นๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกินจากนี้ไปคอลลาเจนเราเริ่มเสื่อมแล้วเริ่มมีกระบวนการทำลายมากกว่ากระบวนการสร้างดังนั้นถ้าเลยยี่สิบไปเนี่ยจริงๆสามารถเริ่มฉีดได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเลยยี่สิบไปก็เริ่มได้แล้ว
เป็นการ เป็นการเก็บพูร่างกายเก็บพูของคอลลาเจนเอาไว้ที่ผิวเราให้มันให้มันยังดีอยู่อ่ะเข้าใจไหมฮะ
ค่ะเออเพราะมันก็มันหายทุกปีเนาะคุณหมอเนาะ
หรือ ใช่ครับหรือถ้าคนที่แบบสมมติรูขุมขนกว้างบางทีรูขุมขนกว้างนี่เราอาจจะเกิดตั้งแต่ก่อนยี่สิบเนาะบางทีเป็น่ปัญหาผิวอันนี้สามารถฉีดได้เลยอาจจะฉีดเป็นกลุ่มที่เมื่อกี้บอกเป็น
ใช
skin booster ก็ได้
ค่ะ
เช่นยี่ห้อตัว skin ตัวที่ว่านั้นก็ได้
อ่าก็ได้ด้วยเช่นกัน
คือ แบบเรื่องรูขุมขนทำให้ผิวดีขึ้นอันนี้ตั้งได้ตั้งแต่ก่อนยี่สิบเลยครับ
คุณหมอคะจริงๆอ่ะคำถามต่อไปที่จะถามมาเคยถามคุณหมอแล้วแต่เผื่อแบบเออมีคนฟังเข้ามาใหม่ ที่เวลาเขาแนะนำให้เป็นกินบ้างทาบ้างสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อ
การทาหรือกินพวกคอลลาเจนต่างๆเนี่ยมันเข้าไปช่วยเเรื่องการผลิตคอลลาเจนเรื่องการแบบ เอ่อให้ผิวเรามันดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรา มันมัน
อย่างนี้ฮะ
อ่าค่ะคุณหมอ
คือถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเป็นกลุ่มทานะกลุ่มทาก็เป็นคอลลาเจนเลยที่เขาโฆษณาว่าคอลลาเจนแบบทาเลยนะ
<laughs> ค่ะ อ่าใช่ใช่
คอลลาเจนแบบทาไม่ได้ช่วยอะไรแค่ให้ความชุ่มชื้นกับเก็บน้ำเฉยๆ
อ่ามันไม่ได้ไปช่วยกระตุ้นถูกไหมคะ
แต่ ถ้าเป็น ถ้าเป็นคอลลาเจนทาไม่ได้ช่วยกระตุ้นแต่เออมันต้องมีแยกอีกถ้าเป็นพวกเพปไทด์
อ่า อ่า
มันมีเป็นพวกกลุ่มเรียกเพปไทด์เพปไทด์อาจจะไปกระตุ้นได้บ้างแต่ว่า study ในแง่เรื่องของการทาอย่างน้อยอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นตัวที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่เป็นกลุ่มกลุ่มอย่างเช่นวิตามิน A
ค่ะ
เช่นพวกเรตินอลหรือถ้าเป็นพวกยาก็คือเทรติโนอินพวกเนี้ย อันนี้แน่นอนมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแน่แต่ยังไงไม่เท่าการฉีดอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็เป็น long term คือเราทาเป็น home use ที่บ้านเอง
ค่ะ
เรื่อยๆกว่าจะเห็นผลอาจจะใช้เวลาปีหนึ่งตามการ study นะหกปีหนึ่งที่แบบชัดๆว่าคอลลาเจนเราเยอะขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่ากับการฉีดแน่นอน
อ๋อ ค่ะ
อันที่สองคือการกิน กินคอลลาเจน การกินคอลลาเจนก่อนหน้านี้เราเชื่อว่าไม่ได้ช่วยเลยก่อนหน้านี้นะ
อืม ค่ะ
เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้จะกินเข้าไปแล้วมันจะไปช่วยสร้างคอลลาเจนที่ผิวได้ไงเป็นไปไม่ได้ก็ต้องโดนโดนน้ำย่อยในกระเพาะย่อยแล้วก็กลายเป็นแค่ amino acid
เออ นั่นน่ะสิ
เนี่ยเป็นต้นแต่ก็มีการศึกษาเหมือนกันว่าการที่เรากินเนี่ยเราไปเจาะเลือดดูปรากฏว่าในเลือดมีไอ้คอลลาเจนที่เรากินเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆ
ค่ะ อ๋อโอเค
แล้วก็ มีการศึกษาพบว่าเอ่อ elast เอ่อการยืดหยุ่นของผิวดีขึ้นมอยเจอไรเซอร์ของผิวดีขึ้นแล้วก็พวกรูขุมขน fine line ดีขึ้นจากการกินคอลลาเจน อันนี้มีการศึกษา
อ๋อ
หลายๆ study แล้วว่าดีขึ้นจริงแต่ยังไงก็ตาม มันไม่ได้ไม่ได้มากมายเท่าการฉีดแน่ๆ นะฮะ
ค่ะ เออ เนาะ มันก็ เออ ๆ ก็น่าสนใจค่ะคุณหมอ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติทำตัวนี้เนี่ย เหมือนเราต้องทำทุกวัน แล้วมันเป็น long term ไป แต่การที่เราไปฉีดเลยเนี่ย มันก็จะช่วย เอ่อ ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนได้เห็นผลเร็วที่สุด คุณหมอคะ อยากทราบนิดหนึ่งว่า
ใช่ครับ
มันมีอะไรบ้างที่เราแบบไม่ควรทำ เพราะมันจะไปทำลายคอลลาเจนเราอะค่ะ
หมายหมายถึงว่าพฤติกรรมอะไรบ้างเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะพฤติกรรม ใช่ค่ะคุณหมอ
อ๋อ พวก อะไรก็ตามที่ต่อก่อให้เกิดอนุอนุมูลอิสระพวกเนี้ยทำลายคอลลาเจนเราอยู่แล้วครับเช่น ยกตัวอย่างแอลกอฮอล์บุหรี่
อา
พวกสารอนุมูลอิสระควันนู่นนี่พวกนี้ไปทำลายคอลลาเจนเราแน่นอน แสงแดด
ค่ะ
ยู วี นะพวก ยู วี พวกนี้ก็คือไปกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระก็ทำลายคอลลาเจนของผิวเราและยังไปกระตุ้นให้เกิดเอนไซม์ตัวกลุ่มหนึ่งเป็นเอนไซม์กลุ่มที่ย่อยสลายคอลลาเจนกับ hyaluronic acid ธรรมชาติของเราให้หายไปด้วยครับอันนั้นก็คือพวกกลุ่มแสงแดด
อา
ความเครียดนอนดึกพักผ่อนน้อยพวกนี้ก็พบว่าทำให้คอลลาเจนเราลดลง
ค่ะ ค่ะ
การกินของหวานการกินน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวที่ก่อให้เกิด เอ จี อี ซึ่งตัวเองชอบกินมากเลยครับ
โอ้ <laughs> มันยาก
แต่เอ จี อีเนี่ยใช่มันยากนะมันติดของหวานไปแล้ว เอ จี อี เนี่ยก็ทำลายคอลลาเจนของผิวเราทำให้เขาเรียก denature โปรตีนของคอลลาเจนเราอะเสื่อม นะฮะอันนี้คือของหวานเอ่อน้ำตาลพวกนี้เป็นต้นพวกนี้คือการทำลายคอลลาเจนหมดเลย
อ๋อ ค่ะ อาดังนั้นแล้วเราก็จะต้องมาดูพฤติกรรมการกินของเรา
ครับ
แล้วก็ เอ่อ จะต้องมาดูเรื่องของกันแดดด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ เพราะว่า
ถูกต้องฮะกันแดดต้องต้องต้องทาเป็นประจำทุกวันอยู่บ้านเฉยๆก็ต้องทา
แล้ว แล้วพวกอะไรนะคะ ครีมที่มันเป็นแบบว่าพวก skin barrier พวกอะไรอย่างงั้นน่ะค่ะ คุณหมอว่า อันนั้นเราแบบบวกควบคู่กันไปด้วยดีไหมเอ่ย?
คำว่า skin barrier ในที่นี้หมายถึงพวกพวกเอ่อ
พวกแบบครีมไปดูแล เอ่อ skin barrier อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ๋อ ก็คือกลุ่มพวกมอยเจอไรเซอร์บางตัวก็ช่วยดีอยู่แล้วครับก็คือช่วยช่วยความชุ่มชื้นกับผิวเราผิวเราก็จะไม่แห้งไม่ไม่
ค่ะ
crack อ่ะเหมือนน้องนึกภาพเหมือนกินที่มัน
ค่ะ
crack อ่ะ
อา
ผิวเราก็จะไม่ crack อย่างเงี้ยก็ช่วยเป็นการปกป้องผิวอย่างเงี้ยครับดีอยู่แล้วสารต้านอนุมูลอิสระควรทาเพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยอย่างเช่นเวลาถึงแม้เราทากันแดดนะต้องบอกว่ากันแดดใครใครตาม
อา
TikTok หมอก็จะมีแบบพูดถึงเรื่องนี้อยู่ก็คือมันจะมีกันแดดที่เป็น
ค่ะ
chemical กับ physical sunscreen ซึ่งเอ่อ chemical sunscreen เนี่ย เวลาเราทาเข้าไปเนี่ยมันเวลาโดนแสงแดดนะโดนแสง ยู วี นะมันมันสื่อมันเปลี่ยนให้กลายเป็น สารเคมีบางอย่างแล้วไปทำลายผิวเราทำให้ผิวเราแก่ด้วย
โอ
ทำให้ผิว้เป็นฝ้าขึ้นได้ด้วยดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทาตัวกลุ่ม antioxidant ลงก่อนทากันแดดครับเพราะไม่งั้นกันแดดก็จะทำลายผิวเราเหมือนกัน
อ๋อ อ่านั่นโอ้โหความรู้ใหม่ <laughs> เพิ่งทราบเลยเหมือนกันคุณหมอคะมีคนฟังถามว่ารบกวนสอบถามคุณหมอหน่อยนะคะยี่ห้อที่ขึ้นต้นด้วยตัว S มีคนไข้ฉีดแล้วมีอาการแพ้ไหมคะ เออน่าสนใจ
S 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 แล้วก็ C หรือเปล่า
เออ S ไหนอะ S ไหนบอกมาหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็น
S C ป่ะ
เพราะได้ว่า S C
น่าจะหมายถึง S C
น่าจะ S C เนาะ
S C นะ S C U เนาะถามว่ามีคนแพ้ไหมต้องบอกงี้สสารทุกอย่างในโลกนี้มันมีถ้าถามคำถามนี้นะสสารทุกอย่างในโลกนี้คนมีโอกาสแพ้ได้อยู่แล้ว
เออมันกว้างมากเนาะคุณหมอ
ถึงแม้ ใช่อาจจะ ใช่มันอาจจะมากบ้างน้อยบ้างแต่ถามว่าเนื่องจากว่าที่บอกเขาผลิตมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเขาผ่านกระบวนการปรับอะไรทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วโอกาสแพ้น้อยมาก
อืม
แต่ว่าถามว่ามีไหมมันทุกอย่างสารทุกอย่างในโลก
แล้วแต่คนเนาะ
นะใช่อาจจะอาจจะหนึ่งในหนึ่งในหมื่นอย่างเงี้ยที่มีโอกาสจะแพ้
อ่า
นะครับและอีกแบบหนึ่งที่เขากลัวกันมันไม่เชิงว่าแพ้เป็นการฉีดแล้วไปกระตุ้นให้เกิดภาวะก้อนที่เรียกก้อนแล้วมีการอักเสบเขาเรียกว่า granuloma นะฮะ
ค่ะ
ก็คืออันเนี้ยโอกาสพบตาม study เนี่ยหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในหลักเป็นพันน่ะที่โอกาสจะเกิดแต่เทคนิคนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการฉีดของคุณหมอ
อ่า อ่าดังนั้นแล้วนะ
มันไม่เป็นการแพ้ขึ้นอยู่กับวิธีการฉีดใช่ครับ
ค่ะอยากจะให้ คุณหมอฝากอะไรสำหรับ Medster ที่กำลังชมแล้วก็กำลังฟังอยู่ด้วยนะคะที่แบบอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยเราอยากจะไปรับทำทรีทเมนต์นะคะเกี่ยวกับตัวสาร biostimulator ค่ะ
คือจริงๆเอ่ออย่างที่บอกคือผิวเราอ่ะการเสริมคอลลาเจนลงลดลงตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆดังนั้นเนี่ยผ่านไป
ค่ะ
สามสิบ บางคน สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยมันไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
การฉีดกลุ่มกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหรือ biostimulators มันดีอยู่แล้วกับเรื่องผิวเรา แต่ไงก็ตามเนี่ยเอ่อขึ้นอยู่กับอะไรอีก ความสำคัญอยู่ที่แพทย์ที่รักษาวิธีการการรักษาครับ ดังนั้นเนี่ยหนึ่งจะต้องมีการคุยกับคนแพทย์เอ่อคุณหมอก่อนนะ มีการพูดคุยเพื่อ
ค่ะ
discuss ปัญหาที่คนไข้ concern จริงๆ รูปหน้าคนไข้เป็นอย่างไร assess ปัญหาที่เป็น
ค่ะ
evaluate ซึ่งจะได้ตอบโจทย์ที่สุดและพร้อมกับเทคนิคของการฉีด การฉีดและการผสมเป็นความสำคัญ
อืม
เราต้องทำการฉีดด้วยเทคนิคที่ดีเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีและไม่มีผลข้างเคียง
ค่ะ
อันนี้คือความสำคัญที่สุดครับ
อืมนะคะคุณหมอคะคุณหมอฝากช่องทางหน่อยค่ะมีคนฟังถามขอช่องทางบ้านดำต่อตอหน่อยค่ะ
อ๋อติ๊ก TikTok ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็เอ่อติดตามถ้าเป็นของส่วนตัวหมอนะก็เป็น dr จุดรัศภูมินะฮะ
อืม
dr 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 แล้วก็จุดรัศภูมิ dr คือก็คือด็อกเตอร์นั่นเองแล้วก็จุดรัศภูมิชื่อชื่อตามตรงเลยฮะรัศภูมิ
ค่ะ อ่า
ก็ ที่จริงนี่เป็นช่องช่องใหม่ช่องเก่าปลิวไปช่องเก่าสี่ปลิวไป
อ๋อ โถไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> นะคะคุณวลิสาจริงๆถามถามคำถามมาค่อนข้างเยอะว่าแบบเออเลือกไม่ถูกตัวไหนอันนี้เนี่ยคุณวลิสาลองเอ่อเข้าไปปรึกษากับคุณหมอรัศภูมิได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนที่คุณหมออธิบายมาว่ามันมีหลากหลายประเภทมากๆเลยแล้วก็ก็ต้องแล้วแต่คุณวลิสาด้วยเหมือนกันนะคะว่าอยากจะแบบ
ครับ ใช่ใช่ต้องคุยกัน
ค่ะว่าดูแล
ต้องคุยกันด้วย
แบบว่าส่วนไหนของใบหน้าหรือว่าเราจะต้องการแบบในส่วนของอะไรบ้างยังไงก็ติดต่อไปหาคุณหมอได้ทางรัศภูมิคลินิกนะคะวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะมาพูดคุยกัน
ครับ ได้ครับยินดีมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้นะคะก็หวังว่าการพูดคุยกับคุณหมอในช่วง MET in Focus วันนี้เนี่ยจะทำให้ Medster เนี่ยเข้าใจถึงตัว Biostimulator ได้มากขึ้นเราจะตัดสินใจกันได้ง่ายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะฟังจากทาง on air หรือออนไลน์นะคะคาร่าว่าสำคัญที่สุดเลยควรจะเข้าไปปรึกษาคุณหมอรัศภูมิด้วยตัวเองดีกว่าให้คุณหมอเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ใบหน้าด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ได้รับข้อมูลไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะต้องขอขอบคุณด้วยค่ะนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นะคะแพทย์เฉพาะทางผิวหนังและเจ้าของรัศภูมิคลินิกนะคะวันนี้ให้ความรู้แล้วก็ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Biostimulator นะคะสารกระตุ้นคอลลาเจนที่เป็นเทรนด์ความงามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ MET in Focus เราจะกลับมามอบความรู้ดีๆกับการดูแลใบหน้าของเรานะคะกับแพทย์หลายๆคนรวมไปถึงนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์ได้นะคะยังไงติดตามแล้วกันนะคะ MET in Focus มาทุกๆวันจันทร์เลยค่ะบ๊ายบาย
Met in Focus.